จาก Facebook คุณสมาร์ทนะคะ ได้มอบหนังสือสำนึกในเมตตาคุณและกรุณาธิคุณในเจ้าคุณพระสินีนาฏตลอดปี 2563 ค่ะ กลุ่มรวมใจภักดิ์รักเจ้าคุณพระสินีนาฏนะคะ คุณสมาร์ทได้เป็นตัวแทนนะคะ มอบ หนังสือนะคะที่รวบรวมความรักความรู้สึกที่ดีๆจากแฟนเพจในโลกออนไลน์นะคะ ให้จากกับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ก็คือรวมความรักของประชาชนทุกคนนะคะ ที่ได้ไปเม้นไว้ในรวมใจภักดิ์รักเจ้าคุณพระค่ะ
ต้องฝากเก็บภาพด้วยนะ
ขอขอบคุณคุณสมาร์ทนะคะ
กล้องที่อยู่นี่ไม่ให้เข้า
ที่เป็นตัวแทนของพวกเราค่ะ
ขอบคุณมาก
และนอกจากนี้นะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏก็ยังได้เขียน ข้อความเป็นกำลังใจให้กับชาวโคกหนองนาที่วัดช่องลมนะคะ ซึ่งก็ปลาบปลื้มใจมากจริงๆเลยนะคะ